เฮ้ย วันนี้ทำไมมึงเก็บร้านเร็วจังวะ
กูจะรีบกลับไปดูบอล วันนี้กูเล่นไปเยอะ
เชียร์บอลอย่างเดียวชักไม่มันแล้วอ่ะ เล่นติดปลายนวมกันหน่อยไหม
โห ใครจะไปเล่นกับมึง ยังไงผีก็ชนะ
วันนี้หงจะแดกเนื้อผีเว้ย ลูกละสองบาทเป็นไง
ถุย บาทสองบาทกูไม่เล่นหรอก เล่นสามบาทเว้ย
แล้วถ้ามึงเสียมึงจะมีเงินจ่ายเขาเหรอ
เสีย ไม่มีทาง ครั้งนี้แมนยูไม่มีทางแพ้ กูมั่นใจ
ฟิโน่ไหลมาลูกนี้ซาร่าทางขวาทางขวามีนาบีเกต้านิ่มๆเลยลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วครับโอ้โหชอเมื่อเสียท่านี่ก็เอาบอลมาถึงมาถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดมาเสาสองโชต้าเข้าฮอสครับโอ้โห
น่าเสียเลยนะ
เงียบปากเลยมึงอ่ะ
ดิโกโชต้าให้ซาร่าติดบล็อกกระชอกมามีนาบีเกต้าเปิดแล้วซาร่าโอ้โห โอ้สามศูนย์แบบไม่น่าเชื่อครับ พยายามจะฝ่ามีตัวเติมมาโลสั้นให้ให้ถึงโชต้า แทงต่อโมซาร่าโอ้โห โอ้สี่ศูนย์ครับ
เป็นสังขยาเลย
หวานเลยพ่อ
เละ
ลิเวอร์พูลเทนเดอร์สันใส่ก้อยใส่ก็ทะลุให้กับโมซาร่าเอาหลุดมาของทางโมซาลุ้นแฮตทริกลูกนี้แล้วก็แฮตทริกจริงๆด้วยโอ้โหห้าศูนย์แล้วครับ
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
แล้วก็จบเกมเป็นว่าลิเวอร์พูลมาเอาชนะแมนยูได้แล้วครับ
ยีแม่ให้ไส้แตกเลย
ในกอชนะลิเวอร์พูลมีชัยในขอหมั่นไส้แมนยูมันแค้นใจ